เขินเลยสาวลื่นหงายหลังก้นจ้ำเบ้าขาชี้ฟ้า พี่แกร็บกลั้นหัวเราะแทบไม่อยู่ คลิปไวรัลที่มีคนเข้ามาดูกว่าล้านวิว หญิงสาวเจ้าของคลิปเผยสาเหตุ วันที่ 28 พฤษภาคม 2563 ชาวเน็ตมีการแชร์คลิปไวรัลสุดฮาที่มีการแชร์ต่อเป็นจำนวนมาก มีคนเข้ามาดูกว่าล้านวิว ซึ่งเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ผู้โพสต์เล่าว่า ด้วยความที่อยากกินไก่มากเลยสั่งแกร็บมากิน ด้วยความที่ฝนตกพื้นหน้าบ้านลื่น แล้วรับของเสร็จจ่ายเงินเสร็จรับของแล้วเราก็หงายเลยจ้า คือลื่นทั้งมือถือทั้งถุงไก่ พี่แกร็บก็ลงมาพร้อมกับเสียงหัวเราะแล้วยังมีน้ำใจถามว่า เป็นไรไหมครับ ใจเย็นๆครับ แล้วก็ขำแบบกลั้นๆไว้ คือสภาพของเราคือขาชี้ฟ้า นึกภาพเอารองเท้าลอยขาชี้ฟ้าสองขาก้นจ้ำเบ้า คือเจ็บก็เจ็บแต่ก็อายมากกว่าอีก พี่แกร็บก็ขี่ออกไปอย่างเร็วคงรีบไป ขำเพราะว่าไม่กล้าขำต่อหน้าลูกค้า คือเรานี่ยังขำตัวเองเลยแล้วเขาจะอดได้ไง โอ้ยตอนนี้ยังเจ็บไม่หายเลยแถมอายอีกต่างหาก ต่อมาหญิงสาวออกมาบอกว่า สาเหตุที่ลื่นล้มนั้นเกิดจากสายหูฟังที่น่าจะไปเกี่ยวกับรั้วประตู
ใจเย็นๆเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ลื่น
โอ้ยลื่น